สวัสดีค่ะ อันนี้ท่ออะไรคะเนี่ยทำไมหน้าตามันแบบอลังการมากเลยค่ะ
ดับเครื่องแป๊บ สวัสดี FC เจ้าสัวทุกท่านครับคลิปนี้พามาดูของแปลกใหม่กันบ้างครับวันนี้เราอยู่กับท่อซิ่งกระเบนทองนะครับพร้อมเครื่องยนต์4สูบ115แรงก็เตรียมส่งมอบให้กับหน่วยงานรัฐที่สั่งไว้เร่งประกอบสุดฝีมือนะครับเตรียมรอรับได้เลยจุดเด่นมีหลายข้อนะครับเดี๋ยวพาไปชมว่าน้ำแรงแค่ไหนเดี๋ยวไปดูการใช้งานกันดีกว่าท่านผู้ชมเชิญครับ
น้ำพุ่งสวยๆ แบบนี้เร่งเครื่องนิดเดียว เคล็ดลับคือเขาใส่ชุดเกียร์ทด 5 ระดับทำให้ขณะสูบแทบไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเดินรอบต่ำน้ำออกแรง ชุดนี้ FC สั่งต่อเป็นท่อน้ำออก 10 นิ้วยาว 9 เมตร ผลิตจากสแตนเลส SUS 304 แท้ทั้งเส้นหนา 2 มิลเพลาด้านนอกใหญ่นิ้ว 2 มาพร้อมกับใบพัดเทอร์โบตูดซุปเปอร์ทรงกรวยยาวขนาด 14 นิ้ว รับประกันความแรงออกพุ่งสวยๆ แม้ใช้รอบต่ำตัวส่งกำลังเป็นระบบล้มยอยไม่ใช่ใช้สายพานต่อจำตรงเข้าไปรวมถึงเป็นระบบชนิดล้อลากจูงเคลื่อนย้ายสะดวกมากๆ จะมีขนาดท่านเลือกครับสำหรับไซส์ใหญ่พร้อมเครื่องยนต์เริ่มต้นตั้งแต่ 8 นิ้วไปจนถึง 12 นิ้วนะครับสำหรับท่านไหนที่มีเครื่องยนต์แล้วสามารถนำเครื่องยนต์มาติดตั้งที่เจ้าสัวได้นะครับใช้เวลาไม่นานรันตามคิวนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมจุดเด่นของท่อชุดนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเนื่องจากเราออกแบบมาใส่ชุดเกียร์ทดเข้าไปทำให้เร่งเครื่องอัตราทดที่น้อยมากๆน้ำพุ่งแรงอย่างที่ท่านเห็นนะครับในส่วนวิธีการใช้งานนะครับหลังจากที่ท่านสตาร์ทเครื่องแล้วก็บิดกุญแจได้เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคลัตช์นะท่านผู้ชมนะครับเหมือนเราเหยียบคลัตช์รถยนต์เลยฮะระบบเกียร์กระปุกนะครับท่านเหยียบคลัตช์นะครับเปลี่ยนเกียร์เกียร์จะมีทั้งหมด5เกียร์เปลี่ยนเกียร์เสร็จแล้วปล่อยคลัตช์นะครับก็ส่งกำลังไปที่เพลาท้ายนะอันนี้คันเร่ง ก็พูดง่ายๆว่าอันเนี้ยก็เหมือนท่านขับรถเกียร์กระปุกนั่นแหละส่วนคันโยกตัวนี้นะท่านผู้ชมก็เป็นตัวเขาเรียกว่าตัว safe เพื่อเปลี่ยนเกียร์นะครับราคาก็อย่างที่เรียนท่านไปปีนี้เจ้าสัวยอมไม่เอากำไร1ปีตอบแทน FC ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับถูกสุดในไทยเช่นเดิมเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่านะครับมีบริการจะส่งทั่วไทยชำระปลายทางได้นะสำหรับค่าตัวของน้องชุดนี้นะครับครบชุดสวยงามอย่างที่ท่านเห็นฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม 199,000 ถ้วนสำหรับไซส์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า 8 หน้า 12 หรือใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้สอบถามทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ฝากไว้วันนี้ครับนึกถึงท่อซิ่งสูบน้ำนึกถึงกระเบนทองเจ้าสัวเกษตรท่านไหนจะมีจบต้องขอบคุณท่านมากนะครับที่ติดตามช่องเจ้าสัวมาโดยตลอดฝากหัวใจหนึ่งดวงดูอยู่จังหวัดไหนอย่าลืมทักทายเข้ามานะครับขออนุญาตปิดคลิปด้วยครับท่านผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
คู่คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ